สวัสดีครับทุกคนก็ วันที่ลงคลิปนี้ก็ได้เป็นปีใหม่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะ ผมจะมาแนะนำ deck ที่เป็น deck ดาบ deck ใหม่นะครับ เรียกว่าเรียกว่า deck ใหม่ได้ไหมวะ จริงๆต้องบอกว่ามันมันคือดาบ aggro แล้วกันอ่ะมันคือดาบ aggro แต่จริงๆดาบ aggro ก็หายจาก meta ไปนานละอย่างซอง ตอนซองที่สี่ก็ไม่ได้มีดาบ aggro เลยเนาะก็ถือว่ามันเป็น deck ที่อ่ะมันเก่งขึ้นแล้วกันสำหรับดาบ aggro อันนี้นะครับ ซึ่งมันใส่การ์ดใหม่มาช่วยปิดเกมอย่างอูหลง Chariot นะครับ ซึ่งอันนี้เก่งมากๆ มันมันทำให้ deck มันจากเดิมที่แบบทำ damage ต้นเกมได้ดี ปลายเกมแผ่วกลายเป็นว่าปลายเกมสามารถแบบพวกช่วงท้ายเกมสามารถปิด damage ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ deck นี้จะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Shadowverse Beyond เนี่ยสามารถไปเติมกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน YADA Game Center เติมผ่านไซเกม ไอ ดี ราคาประหยัดปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถทักไปที่เพจ YADA Game Center หรือว่าจะเป็นใน ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลย ถ้ามีโอกาสได้ไปใช้บริการเนี่ยก็ฝากบอกกันมาจากช่องผมด้วยนะครับ มาดูกันที่ decklist นะครับ decklist เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันจะเป็นการ์ดเก่าเยอะมากเลยเนาะ ก็เนี่ยพวกนี้เป็นการ์ดเก่าหมดเลย อันนี้ก็เป็นการ์ดเก่านะเผื่อใครไม่เคยใช้นะครับ Enhance ถ้าเป็น drop ห้าจะได้ Storm คือเอามาตีหน้านั่นแหละ ต้องบอกว่า แนวคิดของ deck นี้คือง่ายๆเลย ตั้งบอร์ดให้ได้และตีหน้า ตีหน้าทุกครั้งที่มีโอกาส พยายามตั้งบอร์ดเพื่อลุ้นโอกาสในการตีหน้าให้ได้ ตั้งบอร์ดจนแบบบางทีอีกฝั่งเคลียร์ไม่ได้เหลือหนึ่ง หนึ่ง สอง สองอะไรก็คือจำเป็นนะครับ เราขอมี damage เข้าหน้าเลยเพราะว่า damage ในการ set lethal ของ deck นี้ถือว่า ถือว่า set lethal ได้ range กว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวจะมีการ์ดตีหน้าหมดเลย อันนี้ก็เป็น Storm นะตีหน้า ถ้าเกิด Evo ก็จะได้มาเป็นอาร์เธอร์ที่เป็นวอร์ดซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อย Evo หรอก เราเอาใส่มันมาเพราะมันเป็น Storm ที่บางครั้งเอามากันได้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไป Evo ตัวอื่นมากกว่า Evo ตัวอื่น เช่นแบบบางที Evo Flash Step ตีหน้า บางที Evo Zeta Evo Albert Evo Odin Evo Zirconia นะครับ คือเนี่ยโครงสร้าง deck มันคือ Sword aggro เลย ที่เราเคยเล่นกันมานะครับ แต่ว่ามันจะมีใบนี้อูหลง Raging Chariot ใบนี้คือที่สุด แบบที่สุดของ deck นี้เลย ถามว่าเพราะอะไรเรามาดูความสามารถกันนะครับ At the end of your turn, if this follower is unevolved, deal seven damage to all enemy followers นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าจบเมื่อจบ turn ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ไม่ได้ evo มันจะ deal เจ็ด all ทั้งบอร์ดอีกฝั่ง ก็คือเป็นการ์ดเคลียร์บอร์ดลงไปกดจบ turn เคลียร์บอร์ดอีกฝั่งได้เลยเลือดเจ็ดตายหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดการ์ดใบนี้ evo เนี่ย ทำสามครั้ง ก็คือ deal เจ็ด damage to another random ally or enemy ก็คือเอาง่ายๆมันคือเจ็ด สามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็คือดิวทั้งหมดยี่สิบเอ็ด damage นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดอีกฝั่งบอร์ดโล่งเป้าเนี่ยมันจะเหลือแค่หน้าเราและหน้าอีกฝั่ง แล้วสามครั้งก็คือถ้าเกิดออกหน้าอีกฝั่งสองครั้งอีกฝั่งโดนสิบสี่ damage ถ้ามันเข้าหน้าอีกฝั่งสามครั้งอีกฝั่งโดนยี่สิบเอ็ด damage คือยังไงก็ lethal เลยแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นยากนะมันคือการที่คุณชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบ อ่าแต่ถ้ามันเข้าหน้าเราแล้วก็เจ็บนะครับซึ่งการ์ดเนี้ยผมให้แนวคิดง่ายๆเวลาจะลงมันแล้วกัน ให้เอ่อคือถ้าคุณต้องการเคลียร์บอร์ดเนี่ยคุณไม่ต้องคิดเลยก็คือลงมันไปเคลียร์บอร์ดนะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการจะใช้ในการแบบ แบบทำ damage เนี่ยก็ให้คิดซะว่า คุณต้องมองว่ามันคือทางเลือกสุดท้ายถ้าคุณยังมี play อื่นที่ดีกว่าเช่นคุณยังเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งได้ ก็ แบบยังเคลียร์บอร์ดอีกฝั่งได้แล้ว turn หน้ายังไม่ตายแบบหรือว่าแบบตีหน้าด้วยอย่างอื่นได้แล้ว turn หน้ายังไม่แพ้เนี่ย ก็ ให้เล่น play อื่นก่อนให้การ์ดใบนี้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายสุดท้ายของคุณนะครับ เช่นแบบเอ้ย turn นี้ถ้าลงอัลเบิร์ตแบบสมมติว่า turn นี้ลงอัลเบิร์ตไป turn หน้าแบบเราเราเรา play around แล้วว่าโอเคเลือดเราเนี่ยต่อให้อีกฝั่งเขาแบบมีทุกอย่างครบก็เราเราก็ยังไม่แพ้อ่ะเราก็ลงอัลเบิร์ตไปก่อนเพื่อทำ damage ต่อนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิด turn ต่อไปมันแบบไม่มีทางเลือกแล้วว่ะ คือถ้าเราไม่ชนะ turn เนี้ย turn หน้าเราแพ้ละ เราก็เล่นตัวนี้ไปเลยนะครับก็แต่ว่าเหลือต้องเหลือเม็ดโวให้มันเม็ดหนึ่งนะมันใช้โวอะไรก็ได้นะครับจะเป็นโวธรรมดาจะเป็นซุปโวได้หมดเลยตัวนี้ขอแค่เหลือเม็ดโวให้มันเม็ดหนึ่งในการทำ damage ก็ อันนี้คือแนวคิดง่ายๆให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายถ้าใครเคยเล่น Hearthstone มาก่อน ผมมองว่าแนวคิดมันจะคล้ายๆกับยอกซารอนคือถ้าเกิดมันไม่มีอะไรแล้วแบบบนมือทำอะไรไม่ได้แล้วอะแล้ว turn หน้าจะแพ้ละยังไงก็ต้องเล่นมันก็เล่นมันไปเลยแต่ว่าอย่าแบบอย่าไป YOLO แบบแบบ turn เจ็ดมี play อื่นดีกว่าแต่ว่าโยนแม่งไปเลย <laughs> อย่าทำเหมือนผมใน stream เพราะว่าผมแบบผมเป็นสตรีมเมอร์ผมเป็น content creator ผมผมทำเพื่อความฮานะครับแต่ว่าถ้าเล่นจริงจังก็ให้มันเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ ก็ deck ประมาณนี้จริงๆ deck มันเข้าใจง่ายๆ deck มันคือลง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 ตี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 ตั้งบอร์ดตั้งบอร์ดตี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  ยิง ประมาณเนี้ยแบบตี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 ยิงตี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 ยิงแค่นี้เลยแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นดาบอ่ะบางครั้งก็อาจจะไม่ต้องถึงอู่หลงก็ได้บางครั้งก็แบบเซต้าโอดินอัลเบิร์ตบางครั้งก็ปิดเกมไปละบางครั้งอีกฝั่งเคลียร์เซอร์โคเนียไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า deck ใน meta ตอนนี้ก็ บาง deck บาง deck แบบไม่ได้ใส่การ์ดมาเพื่อเพื่อมาเคลียร์บอร์ดแล้วเพราะว่าแบบต้องบอกว่า deck deck อื่นก็ไม่ค่อยเล่นบอร์ดกันเท่าไหร่ ก็เซอร์โคเนียก็แบบตั้งบอร์ดเบิ่มๆอะไรอย่างงี้บางบางทีฝั่งเคลียร์ไม่ได้ก็มี บางทีแบบมี Flash Step บวกเซอร์โคเนียตีหน้าก็ทำได้ คือ deck มันยังมีความเป็น aggro แบบเดิมนั่นแหละนะครับแค่ว่าเพิ่มท่าปิดเกมเข้ามาให้มัน มันเสถียรมากขึ้นในตอนที่เราจะปิดเกม ก็ประมาณนี้นะครับของตัว deck ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อนะครับ โอเคก็เกมนี้เจอกับรูนนะครับเราเริ่มก่อน
万物は僕が所有する。
ก็การเก็บมือก็เก็บแบบ
風
aggro นะเก็บ drop สอง
焦がして灰。
เกมเนี้ยผมไม่เก็บเซอร์โคเนียเพราะว่าผมเริ่มก่อนนะครับผมต้องการมอนต้นเกม แล้วโอดินขึ้นมาสองตัว เขา Foresight เราก็ลง drop สองไปนะครับ ผมเลือกลง drop สองตัวนี้ เพราะว่ามันมีสองตัวนะ ถ้าเกิดเราลงไปตัวเดียวเนี่ย เรามีโอกาสที่จะโดนเคลียร์ได้แบบนี้ อ่า คือตัวเนี้ยโอเคมันเป็นสองหนึ่งแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยอีกฝั่งเขายิงมาเราไม่มี damage เลยอย่างเงี้ยเขายิงได้แค่ตัวเดียว กลายเป็นว่าเราได้หนึ่ง damage ฟรีนะครับ พยายามหาจังหวะทำ damage ฟรีให้ได้แล้วเราจะเล่นสบายในช่วงหลังนะ อ่ะทีนี้ผมเซต้าไปต่อเลยเพราะผมรู้ว่า rune เนี่ย rune เนี่ยเขามี Stormy Blast นะ เพราะการที่เขามี Stormy Blast เนี่ยก็คือเขาเป็น rune Spell Boost นะครับ ซึ่ง rune Spell Boost เนี่ย turn ห้าเนี่ยเขาจะมีแอนกับทาโนชิเนาะ คือถ้าเป็นทาโนชิเนี่ยเขาก็จะเคลียร์บอร์ดไม่หมด เขาจะเอาหนึ่งหนึ่งมา trade trade แล้วก็เอาตัวที่เป็นตัวแม่มัน trade ตรงนี้เหลือสามสอง ซึ่งเขาจะไม่เล่น play นั้นแน่นอน ถ้าเกิดเขามีให้เลือกสอง play เขาจะต้องเล่นแอนแน่นอนนะครับ ซึ่งแอนเนี่ยมันจะมีปัญหากับการเคลียร์มอนสี่ตัว เพราะว่าแอนเนี่ยมันจะเคลียร์ได้แค่สามตัวเนาะ เพราะงั้นผมเลยเลือกเล่นเป็นเซต้านะครับ เพราะว่าแอนจะเคลียร์เราไม่หมด อ่า ก็ยิง trade trade เหลือหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ผมมี Flash Step เซอร์โคเนีย turn นี้นะครับ
欲するままに。
ก็ trade ไป แล้วก็ได้สอง damage ฟรีมา
札をめくろう。
เขาจั่ว ยิง
共に勇気を楽しむといい。
แล้วก็ลงตัวนี้มาเคลียร์ แล้วก็ Demonic มา trade ก็ถือว่าเขาเคลียร์บอร์ดเราหมดจดอยู่นะ สะอาดอยู่นะครับ <coughs> แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาหนึ่งของ rune Spell Boost ที่ไม่ได้ผสมดินก็คือเคลียร์ตัวมุดยากมาก เพราะงั้นผม อีโว ไปเลยนะครับ <coughs> ผมแบบว้าวมุดแล้วก็ อีโว ไปเลย อ่ะเขาต้องมาจ่ายตัวแบมดัส ซึ่งการที่เขาจ่ายแบมดัสเนี่ยเขาก็ต้องมาจ่ายเม็ดโว ซึ่งก็เป็นการเรียกเม็ดโวที่คุ้มนะ คือเราเสียเม็ดโวธรรมดา แต่ว่าเขาต้องจ่ายซูเปอร์อีโว คุ้มมากๆอันนี้ แล้วเราก็ไม่ได้กลัวตัวใหญ่ด้วย เพราะว่าเรามีโอดินรอกินอยู่แล้วนะครับ
精一杯やるとしよう。
แล้วก็ผมไม่โวนะ ผมเลือกเอาโอดินตีหน้าเปล่าๆไปนะครับ
皆さんに
เพราะว่าเราจะเก็บเม็ดโวไว้ให้อัลเบิร์ต แล้วก็เผื่อลูเลียเนี่ยอาจจะจั่วตัวชาริออตมาให้เราทำ damage ได้นั่นเองนะ ผมเลยเก็บเม็ดโวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าต่อให้ผมโอดินไปเมื่อกี้ผมก็ยัง lethal turn นี้ไม่ได้อยู่ดี จั่วมาได้เป็นโอดินตัวหนึ่งนะครับ เกมนี้ชาริออตไม่มา ก็ trade ไป trade ไปแล้วก็มุดทิ้งไว้ต่อนะครับ อ่ะเขาแวมดัตมาต่อ ก็ตรงนี้ติด barrier เขาก็ตีมา
激越の歌となる。
เทอร์นนี้เราก็ไปเลยครับโอดิน
精一杯やるとしよう。
ピクニック日
激越の歌となる。
เขาจั่วต่อ เขาเคลียร์บอร์ด
共に遊戯を楽しむといい。
ตอนนี้เราเราเข้าเลนละ ก็คือเนี่ย ถ้าเกิดว่า Chariot ไม่ขึ้นเนี่ย มันก็ยังเล่นเป็นแบบเก่าก็คือเซต lethal ด้วยอัลเบิร์ตได้เหมือนเดิม
強えな。
คือ deck มันคือดาบ aggro ดีๆนี่เองอะแค่แบบเพิ่มท่าในการปิดเกมเข้ามาแค่นี้เลยนะครับ อ่ะเกมต่อมานะ เราไปดูเกมเจอกับมังกรกันนะครับ มังกรก็เป็นอีก deck หนึ่งที่อยู่ใน meta ตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ต้องบอกว่า performance ค่อนข้างดีครับ ดูจากตัวเลขใน rank ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับมังกรนะ
万物は僕が所有する。
新たな死
ก็ผมเก็บเลยนะครับ
激しき炎。
ด้วยความที่มังกรเนี่ยเขาเป็น deck แบบ deck ประมาณเน้น high roll เนาะเพราะถ้า ramp เขาขึ้นเขาจะเก่งมาก แล้วเราจะจัดการเขายาก เพราะงั้นผมก็ต้อง high roll สู้เขาเหมือนกันด้วยการเก็บ Chariot สู้เขาเลย คือมังกรเนี่ยถ้าเกิดเราเราปล่อยให้เขา ramp ไปไกลๆแบบเขายื้อไปไกลๆเราจะปิดเขาไม่ลงละ เพราะงั้นเราต้องมี damage รอไว้นะครับ
思考。
ต้องบอกว่าเราเราเจอ deck ที่เราสู้ยากเราก็ต้องพยายามเล่นให้แบบมัน มันแบบเสี่ยงมากขึ้นประมาณนั้น ถ้าเราเล่น safe ในเกมที่เราเจอ deck แบบที่เรายากอยู่แล้ว เราก็จะยิ่งแพ้นะครับ อ่ะ turn นี้ไม่มีอะไรเล่นเลยก็มีแฟตเต็ปจัวมาก็ตีหน้าไป แล้วก็ turn หน้ามีอัลเบิร์ตรอตีหน้าได้อยู่นะครับ
札をめくろう。
เขาก็จั่วต่อ บอร์ดโล่งๆแบบนี้ บอกเลยว่าเราชอบ ผมยังไม่อัลเบิร์ตนะ ผม top deck ตัวนี้มาพอดี คือ damage อ่ะมันเท่ากันกับอัลเบิร์ตนะครับ
車。
เพราะงั้นเราเล่นตัวนี้ก่อน เพราะว่าเราเก็บอัลเบิร์ตไปเล่นตอนเก้า mana ได้เนาะ ตัวนี้มัน top deck มาพอดีก็เล่นไปก่อนเลยนะครับ
世界の敵を共に滅相。
แล้วก็เขาจะ evo ตัวนี้มาเพื่อ trade เราแล้วเลือดเขาจะเหลือสอง
滅びの光を
ซึ่งพอเลือดเขาเหลือสองเนี่ยเราสามารถ returning slash ฆ่าตัวนี้ได้ แล้วเราก็เล่นอัลเบิร์ตได้
満ちて破れたのか。
เนี่ยเราก็ตีหน้าทุก turn เห็นไหมเราผมตีหน้าเขาเรื่อยๆเลยแบบเขากันไม่อยู่อ่ะ เขาจั่วเขาอะไรไม่รู้เขา ramp อะไรไม่รู้แต่ว่าเขากันผมไม่อยู่แล้วอ่ะ แล้วเลือดเขาเหลือหกตอน turn นี้อ่ะก็คือหนักมากๆเขาโอลิเวียมา
無窮の空へと飛び立たん。
มีฟิลีนต่อก็ซุปโว
灼熱のいて遠い、まだ遠い。宿命さえも切り伏せる。
อ่ะ เลือดเขาเหลือแปด โอดีเราจบไม่ได้ผมก็ต้องไปเลยนะครับ กูหลง
欲
ซุปโว แล้วก็ trade ทิ้งไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องยิงหน้าโดนสองที เอ้ยทีเดียวเพราะว่าเราซุปโวตีหน้า นี่ไง
何？
ก็ยิงหน้าไปเลย จบ เมื่อกี้มันยิงเป็นฟีลีนทีหนึ่งแล้วก็ยิงหน้าทีหนึ่ง เนี่ย จากเดิมเนี่ยเราจะปิดบอร์ดนี้ไม่ลงนะ damage เราจะขาดถูกไหมครับ เพราะว่าเราโอดินไปก็ยังไม่ชนะ แล้วถ้าเราโอดินไปแล้วเขาจะตั้งวอร์ดเขามา heal อะไรต่อเราก็อาจจะแย่ก็ได้ ก็ใบนี้ก็คือปิดได้เลย ใน turn ที่มันต้องปิดมันจะปิดได้นะครับ เพราะต้องบอกว่า คือต้องบอกว่าเวลาเวลา aggro Sword อ่ะเขาก็ต้องบอกว่า aggro Sword เนี่ยอยากปิดเกมให้ไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บางทีไม่ได้อยากยื้อไปถึงตอนเอาเบิร์ด turn เก้าด้วยซ้ำเพราะว่าบางทีอีกฝั่งแบบตั้งบอร์ดได้แล้วอีกฝั่งฮิวขึ้นมาอะไรเงี้ยก็
万物は僕の所有する。
การ์ดอย่างอูหลงเนี่ยมันมันช่วยให้เราเร่งการปิดเกมได้ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ
儚き憧れ、紡ぎ続ける。
อันนี้ก็เจอกับ Portal เนาะ Portal ตอนนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง Puppet ทั้งไข่นะ
ピクニック
ตอน turn นี้ผมก็บวกหนึ่งลงปิมไปก่อนเลยนะครับ
愛しの君に命あれ。
อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณเจอ Sword Mirror ก็ พยายามอย่าบวกหนึ่งลงปิมแบบนี้นะครับ เพราะว่าซอสเนี่ยเขา
様。
Sword Mirror กันเนี่ยเขาก็จะมี Returning Slash ถ้าคุณลงปิมไปเนี่ย แล้วเขา Returning Slash มาปิมคุณตายฟรีนะนอนจ้าคุณไม่บวก stat แต่ว่าอันนี้ผมเจอกับ Puppet ซึ่งเขาเคลียร์ตัวมุดไม่ได้ เพราะงั้นผมก็เลยเล่นเลยนะครับ เขาก็ trade หมดบอร์ด
満足です。帰りましょう。
เราไม่มีอะไรเล่นเลย เพราะงั้นผมก็ลงตัวนี้เปล่าๆไป แล้วก็ turn หน้าเป็น turn เซอร์โคเนีย
一緒に遊戯楽しもう。月見で一杯。
เขาก็แปลงร่างมา trade เรา แล้วผมก็ตั้งบอร์ดด้วยเซอร์โคเนียต่อเลยครับ turn นี้ turn หน้าเรามีเซอร์โคเนีย top deck มา
面をかぶるは王たる騎士。
欲するまま。
แต่ว่าจริงๆปัญหาของ Portal ก็ยังคล้ายๆเดิมนะ ก็คือเคลียร์เซอร์โคเนียยากนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเป็น Puppet Puppet เนี่ยสวายมัน buff มามันเคลียร์เซอร์โคเนียง่ายแล้วนี่อย่างนี้เลย
私は心と読める。
แต่ว่าถ้ายังเป็นไข่อยู่ก็คือยังเคลียร์เซอร์โคเนียยากอยู่ดีนะ
目はそらさない。
อย่างสวายเขา buff มามาทำให้ตอนอีโวเขาได้สามสามมาด้วยอย่างเงี้ยมันมันแก้ง่ายขึ้นนะครับ เรียกว่ามันแก้ได้เลยเป็นสามารถแก้บอร์ดเซอร์โคเนียได้เลย ก็ turn นี้ผมก็เอาวอลส์ยิงไป
君のハートは俺のものだ。
どうして
แล้วก็ลอง Returning Slash ดูก่อนอ่าได้แบบนี้ผมเอามีดจิ้มหน้าไปเลย คือมีดเนี่ยเราจิ้มหน้าไปเลยเพราะว่า mana เราเหลือนะ เราอยากใช้ mana ให้คุ้มค่า แล้วก็ทำ damage ให้คุ้มค่านะครับ เพราะว่าบนมือเราเนี่ยเราถือ damage รออยู่ เพราะงั้นผมก็ยิงทิ้งไปเลยนะ
置いてかないで。
อ่ะแล้วก็
無駄楽しい
เวลาเจอ Puppet เนี่ย Puppet เขาจะมีท่านี้นะครับ ก็คือ
実にいい度胸。
เล่นเป็นอิมาริดิวดอปแล้วเขาก็จะเล่นเวทรัวๆเพื่อตั้งบอร์ด
楽しいね。
เพราะว่าเขารู้ว่าคุณอ่ะจะมีอู่หลงตอน turn เจ็ด
楽しいね。
ตอนแบบหกหกหนึ่งอย่างเงี้ย เพราะงั้นเขาจะตั้งบอร์ดให้เป้าเยอะที่สุดเพื่อให้เราไม่สามารถเล่นยิงหน้าเขาได้ แต่ว่ามันก็คือบังคับว่าผมอ่ะต้องเอาไปเคลียร์อยู่ดี เพราะบอร์ดเขาเยอะมากครับ แล้วก็จ่ายเคลียร์ไป ก็ไม่ต้องเสียเม็ดโวนะครับ
精一杯やるとしよう。
อ่าเขาโอดินมาต่อ ผมก็โอดินสวนเหมือนกันนะ
精一杯やるとしよう。
แล้วก็โวตีหน้าไปนะครับ
財はこの手。
手加減しないぞ。
เหลือสิบสองนะ ก็คือเซตเข้า range แล้วล่ะ
私、あなたの先輩です。今、
เขาก็มีสวายมาต่อ
私は心と呼べる。これも命。
すまない。
แต่ว่าสิ่งที่เขายังไม่มีก็คือ heal นะครับ ก็ turn นี้ผมก็จะเล่นเซอร์โคเนียไปเลยแล้วก็ซุปโบด้วย
面をかぶるは王たる。
เพราะว่า turn หน้าเนี่ยเราต้องปิดแล้ว เราจะปิดด้วยอัลเบิร์ตซุปโบละ
決意の星は見捨てはしない。
มัน turn นี้ก็ขอแบบเคลียร์บอร์ดแล้วก็ตั้งบอร์ดไปด้วยเลยแล้วก็ทำอีกหนึ่ง
どうしていつ
damage ด้วย อ่าเขาเบลเซบับก็คือจบนะครับ เบลเซบับมาจังหวะนี้คือจบเลย เพราะว่าเขาเขาเขาฮิวไม่ได้
海の悲しみ。
คือพับเพศตอนนี้มันบุกดีขึ้น มันจั่วเสถียรขึ้นนะ แต่ว่าสิ่งที่หายไปก็คือเรื่องการฮิวเนาะ มันจะฮิวไม่ได้แรงเท่าไข่นะครับ เพราะงั้นก็ถ้าเราถ้าเราบุกดีๆก็สามารถผ่านได้แต่
また明日ですね。
สิ่งที่ผมบอกก็คือ ต้องระวังจังหวะที่เขาตั้งบอร์ดอย่างนั้นแหละ เราต้องเคลียร์บอร์ดให้ได้
耳が
เพราะว่า deck เราไม่ใช่ลูด ลูดเนี่ยสามารถลงซิซิโร่มาเคลียร์บอร์ดเยอะๆได้ แต่ว่า deck นี้มันทำไม่ได้ เพราะงั้น drop เจ็ดจะสำคัญมากๆนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คือต้องบอกเลยว่า deck เนี้ยมันแรงนะ แล้วถ้าใครอยากทำรอบแบบอยากไต่ rank ไวๆทำรอบเนี่ย ผมก็ค่อนข้างแนะนำ deck นี้นะ มันไวด้วยความเป็น aggro แล้วก็เป็น aggro ที่จบไวกว่าเดิมหวังผลได้มากกว่าเดิม ก็อาจจะทำให้ rank คุณขึ้นไว ถ้าคุณลองเล่น deck นี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันสู้กับ deck ใน meta ตอนนี้ได้ค่อนข้างดี เพราะว่า deck ใน meta ตอนนี้ไม่ค่อยมี heal เยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนอีกครั้งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ